ก็เป็นท่าทีของคุณพิธานะคะที่บอกว่าเมินเสียงเลยนะคะปิยบุตรจะพูดอย่างไรก็พูดไปแล้วก็ยืนยันในส่วนของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยค่ะในการตั้งรัฐบาลมันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแล้วค่ะ ที่อาคารอนาคตใหม่นะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กับการร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยบอกว่าการจัดทำบันทึกความร่วมมือนี้เนี่ยเป็นแค่วาระร่วมกันขั้นต่ำนะคะในส่วนของพรรคก้าวไกลที่มีกว่า สามร้อย นโยบายและที่เคยหาเสียงไว้ทางพรรคก้าวไกลจะพยายามผลักดันให้สำเร็จขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลก็มีวาระเฉพาะของพรรคก้าวไกลโดยผ่านกลไกบริหารนะคะซึ่งเมื่อตนเป็นนายกเนี่ยจะมีอำนาจในการบริหารจัดการเพื่อให้วาระของพรรคก้าวไกลที่ได้นำเสนอไว้เกิดผลความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดส่วนรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลที่จะอยู่ตามกระทรวงต่างๆในการผลักดันวาระที่ไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู และแม้ว่าพรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นเจ้ากระทรวงแต่เราก็สามารถที่จะผลักดันในการประสานงานของรัฐบาลร่วมเพื่อให้รัฐมนตรีเจ้าของกระทรวงผลักดันนโยบายของพรรคเราได้ค่ะ นายพิธาบอกนะคะว่าในส่วนของกลไกฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะ สี่สิบห้า กฎหมายที่ได้สัญญากับประชาชนเนื่องจากเรามีสสหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่จะสามารถผ่านกฎหมายเพื่อให้เกิดการถกเถียงและให้เกิดกรรมาธิการเพื่อให้ผ่านสภาเป็นกฎหมายมีอำนาจรองรับเช่นพรบน้ำประปาสะอาดพรบรับรองคำหน้าอัตลักษณ์ทางเพศเป็นต้นซึ่งแม้เรื่องดังกล่าวจะไม่อยู่ในวาระร่วมของรัฐบาลแต่ก็มีหลายกฎหมายค่ะที่เราสามารถผลักดันได้ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เราได้สัญญาไว้กับประชาชน การที่มี เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อเป็นวาระร่วมแค่ขั้นต่ำนะคะคุณพิธาบอกแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยหลายประเด็นที่อาจจะทำให้ประชาชนต้องลำบากและต้องการความเปลี่ยนแปลงผ่านกฎหมายที่ก้าวหน้าและการบริหารงานของพรรคก็จะมีวาระเฉพาะที่สามารถผลักดันได้เช่นเดียวกันค่ะ ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลนะคะที่ออกมาแนะนำภายหลังการแถลง เอ็ม โอ ยู ที่หัวข้อใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยอาจจะซ้ำกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีที่มาขั้นตอนและกระบวนการในการร่างอย่างไร นายพิธาบอกว่าคงเป็นความกังวลใจของนายปิยบุตรค่ะซึ่งตนเองก็เข้าใจส่วน เอ็ม โอ ยู และรัฐธรรมนูญที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันตนเองคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือไม่มีความเข้าใจผิดอะไรในภาพรวม เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสงสัยถึงความล่าช้าในการแถลงข่าวร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เป็นผลมาจากการตัดหรือว่าเพิ่มคำรวมถึงตัดข้อที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกฎหมายนิรโทษกรรมออกไปหรือไม่นะคะนายพิธาบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นค่ะตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ที่ความล่าช้าหลายอย่างเนี่ยแล้วก็มีการแก้ถ้อยคำสุดท้ายแต่ภาพรวมที่ออกมาก็เป็นไปด้วยดีทุกคนเห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู ถามต่อว่าภายหลังการลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยนะคะจะมีขั้นตอนอย่างไรต่อไป มีการเลือกบุคคลที่จะเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานสภา และรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ หรือยังนะคะ นายพิธาบอกว่าตนเองเนี่ยคิดว่าจะเป็นการเดินสายรับฟังประชาชนมากกว่า แล้วก็จะเชิญพรรคร่วมเข้ารับฟังให้มากขึ้น เพราะว่าต้องทำนโยบายร่วมในการแถลงต่อรัฐสภา แต่รับประกันได้ว่าจะต้องเป็นคนที่เหมาะสมกับงานค่ะ ถามต่ออีกนะคะว่าจะสามารถคืนความมั่นใจของนักลงทุนได้อย่างไร เนื่องจากหลังเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นตกลงอย่างต่อเนื่องค่ะ นายพิธาบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องศักยภาพของประเทศ แต่ว่าเป็นความผันผวนทางการเมืองนะคะ เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งแต่ไม่ได้เป็นนายกทำให้เกิดความไม่มั่นใจในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่แน่นอน จึงต้องเร่งสร้างความมั่นใจว่าระบบการเมืองมีความแน่นอน สะท้อนเจตจำนงของประชาชน จึงจะสามารถคืนเสถียรภาพของการลงทุนกลับมาได้ค่ะ